ร่งซบคนเด้อบางทีร่องซบแบดเด้อแบดมาอยู่อันนี้จะเป็นร่งซบเด้อร่งซบแปลว่ามันไหวตามบ้านตามเพื่อนเด้อจักมื่อไม่เท่ามันใช้เวลาจักเดือนจังแล้วจักมือ่อโดนบ่3-4เดือนปอสา3-4เดือนจังแล้ว่อายจะกินวะไรจะมีอะไรจะอให้ซื้อให้กินบ่กินกินข้าวอจากินขนมอันนี้จะเป็นหมู่บ้านตาม โซนอับดุษทนั่นนี่ตามชนอับดุษทนู้นนี่บรรยากาศนี่ดีร้ายเลยอยู่ติดกับหวยกับหองเนาะมันจะเป็นน้ำต้นตาดแด้นี่อันนี้จะเป็นน้ำตกตาดคนน่นนี่ อากาศข้างในบ้านเพื่นอนทักสินเนาะเอาขนมมาฮเอาขนมมาร้านดอกร้านดอก<อ>ร้านดอกลูกบอกลูกล้านเอาขนมมาอาอเอาหายเด้อ ชีแโชีแสนพี่น้องีแสนเกือบจะกลอยจะกลอยด้คิดลอยหดช่าวซีเชฟปะยังเายังมีเงินมือละมือละีแสนเนาะเออมือละโแม่ทองทักสินได้นี่ทักสินตำสินาษาบ้านแม่เออดีช่างแม่เป็ดงันตานยังิตานยังินตาตนสินบ่เป็นสินสนเป็นสินสนเทากระเด้ออันี้เนาะ เอกลักษณ์ของสนเผาเพิ่นได้ไหมโอ้ตันตันรักโอ้ตันตันเศษจักมือไม่เท่ามันใช้เวลาจักเดือนจังแล้วจักมือโดนบ่สามสี่เดือนปูสามสี่เดือนจังแล้วบ่สีได้พื้นหนึ่งมีสามสี่เดือนโอ้โดนเนาะสองพื้นสองพื้นสองพื้นปะสองพื้นปะสองพื้นดูคนใส่เวลาสามสี่เดือนแสดงว่าพื้นหนึ่งใส่อยู่สองเดือน พนสใส่เวลาดุนด wow. ีดีได้ดนี่าข้าน้อไม่ไปเถ่าพิ่นนี่เกากินน้องเด้อเกต้ขนมให้งันเด้อด้อเด้ร้านร้านบอมีเงินร้านบอดีทึ่งเงินมาเด้อแม่เด้อมือนามือนาเด้อมือนาร้านชื่อเอาเงินมาให้เด้อม่เกต้าบอมีมือนาเลยบ่มีมือนามือนาร้านมากเกต้ายื้กระเพยเนี่ยยื้กระเพยไหมเกต้ายื้เฮือนจะค้นเรื่อนจะค้นสองคนผมโอ้ไปใช้เบิร์ตเหรอ ไปเวียกปะผู้ชายแย่ช้ำคนจะมันี ja, hmm> ่เดี๋ยวมือหนาล้านนามือหนาเฮามาเฮามีอยู่เงินเฮาเฮาประด้กดมานะมันเป็นเงินเงินเงินอยู่บัญชีโอ้มือหนาเด้ออาขอบใจด้วยม่เท่าเด้อขอบใจมาอนี้เอ็มมาอนี้กะเชิญชาวก็ให้เงินโดยโดยโดยจากน้อยก็ข้างเบิ้ง ขอบใจเลยแม่เด้อไปก่อนเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอันนี้จะเป็นเหล่าเขาเด้อนี่เด้อเหล่าเขาคนนี้เอาโชคดีไม่เท่าโชคดีหมู่บ้า,<ป>า,านเพิ่นก็ใหญ่เนี้ยนี่ สินนะฮะเป็นถือศาสนาผีอันนี้อันนี้ลงอันนี้ลงซบบ่ม่องซบดเดียวอันนี้จะเป็นลรงซบเลงซบแปลว่าคนไหวตามบานตามเพื่อนเลยแม่ได้มีคนไม่ว่าขจ่าซื้อมาเพื่อนะซื้อมาเพื่อตามที่เคยสอบคามไปกิเลว่าวบครัว โอ้มันจะเป็นโลงศพเด้อเพิ่นฟังเด้อทางนี้เพิ่นฟังเด้เอเผากระตูเพิ่นเพิ่นเพราะวา่าเพิ่นนับถือาศาสนาพีกระจ้าสิฟังเนาะถ้าว่ามีคนหลมคนตายคนบ่ได้เผาเพาิ่นจะฟังเอาโอ้หมู่บ้านเพิ่นม่ใหญ่เพนกนนั่งสุดก่อบอาญาจะกินวิตามินอวะยะ ไส่ให้กินดอกกินกินข้าวอยากกินขนมเออกินขนมก็ได้มาเด้อสุกก็ขนมก็ได้เออเอ้าเพิ่นสิเอาจักถุงนี่เรียกเอาเลยอยากได้จักถุงเกเอาเลยเดี๋ยวบ่เลใจให้ให้ยะนี่เอาจะอยากได้จักถุงจะเอาซื้อให้เพิ่นทุกคนโอ้ยเพิ่นสกแต่กอกบ่มันตติเอ้ย เมอนี่เลยพอเลยเนาะเลยเอาโอเคบอกเป็นยัง๋ยวลูกใจให้เด้อบีแน่ยใหเท้าให้เจลายวยูดีม่แห้งเด้อเลยกระชุเต้าอกกระชเต้าใจเู่ยปะบอกเลยว่างามหลายงามไย กวนนี่ชิดตั้งอยู่กลางมูบานเลยอันนี้จะเป็นมูบานเพิ่นเด้ออันนี้มูบานเพิ่นกับสีประมาณนี้นะ,ะกวนเพลิน คนแก้สลักนี่คือหูบคนหูบอีชังนอะนีคน่คือหูบคนโอ้เพราะว่าสีขึ้นไปสำรวจยุทธเถิงกับบดายนะ้องทุกคนเนาะเพราะว่าข้าเจ้าอ้อ,อมอันนี้อ้อ,อมด้วยบ่หายคนนอกเขายามพิธีสำคัญเพิ่นจะจังได้ให้เขาเนอะย,ยามพิธีสำคัญยามบุญยามศีลนี่เพิ่นจังสีได้ ให้คนนอกเขาโอ้ถ่ายยำบุญยำศิลน,นี่เพิน่นชีได้มัดงัวมัดขั้วยอยู่มองนี่นะเพราะว่าเพิ่นทือมากตั้งแต่บูห้านเพิ่นอะ ក្រីល់ពីទួកដែល់ពីក្ខ្ល់